มื้อนี้สิมาใช้ประโยชน์จากเชือกว่าวเก่าเฮานะครับ ก็คือเชือกที่ใช้บ่ได้นะครับ หรือว่าใช้แล้วย้านมันขาดนะครับ คลิปนี้เฮาสิเอาเชือกว่าวเก่านะครับ มาเฮ็ดให้มันมีประโยชน์นะครับ ดีกว่าเฮาปล่อยทิ้งนะครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับ มื้อนี้สิเอาเชือกว่าวเก่านะครับ มาใช้ประโยชน์นะครับ มาเฮ็ดให้มันสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เป็นเชือกว่าวเก่านะครับ ที่ของปีที่แล้วนะครับ ดีกว่าทิ้งไปซื่อนะครับ คลิปนี้ก็สิเอาเชือกเก่าเส้นนี้ล่ะนะครับ ก็หลายเส้นอยู่ครับ ก็ทำการตัดต่อนะครับ ทั้งสั้นทั้งยาวนะครับ ใส่ได้หมดนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ใส่ได้คือกัน แต่ว่าอันนี้มันสั้นไปแล้วนะครับ ถิ่มไปเลยนะครับ มันสั้นโพดนะครับ ก็คือเชือกตัวนี้นะครับ สิเอามาเฮ็ดเป็นตะข่ายนะครับ นี่ นี่นะครับ เอามาเฮ็ดเป็นตะข่ายนะครับ สิเอาไว้ล้อมไก่นะครับ ล้อมไก่อยู่สวนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่อันนี้ก็เป็นไม้ที่เฮาใช้เฮ็ดว่าวนะครับ หรือว่าเฮ็ดอย่างอื่นก็ได้คือกันนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดแบบนี้นะครับ เอามาเฮ็ดแบบนี้ จิ้มแหนะครับ อันใหญ่นะครับนี่ ดีกว่าเฮาเอาถิ่มนะครับ เอามาใช้ประโยชน์นะครับ เฮ็ดเป็นตะข่ายได้นะครับ นี่สามารถอ้อมไก่ กันไก่ กันกานะครับ <laughs> กันไก่กันกานะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่แห้งนะครับ เอามาเฮ็ดเป็นจีมแหนะครับ วิธีสานก็สานแบบแหนะครับ นี่ สานเหมือนแหเลยนะครับ เห็นกันอยู่บ่ ประมาณนี้นะครับ เหมือนแหนะครับ สานเหมือนแหนะครับ มันก็มีการตัดต่อนะครับ นี่ ตัดต่อนะครับ นี่ หลายหม่องนะครับ ก็ถือว่าหลายหม่องนะครับ เพราะว่าเชือกเฮามันถูกมัดมาตั้งแต่ที่แรกแล้วนะครับ ก็เอามาเฮ็ดเลยนะครับ ก็ยังมีอีกอยู่นะครับ ยังมีอีกนะครับ สิเอามาใส่ให้มันหมดนะครับ อันนี้มันก็สิหลายตาหน่อยหนึ่งนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างของตา อันนี้ใส่ทั้งหมด 48 นะครับ 48 ตานะครับ 48 อัน เนี่ย ตาหนึ่งแบบนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแบบนี้ นี่นะครับ ตาหนึ่งใส่ทั้งหมด 48 ตา พอเฮาวัดความกว้างแล้วก็อยู่ประมาณ 3 เมตรกว่าๆนะครับ ยืดออกนะครับ อันนี้ก็สิเอาบ่หลายดอก ประมาณจัก 2 เมตรนะครับ กะเพิ่งเฮ็ดแล้วนะครับ กะเพิ่งเฮ็ดมื้อวานช่วงแลงนะครับ กะได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ช่วงเช้ามานี่ก็ได้บ่หลายนะครับ ใช้เวลาไปประมาณจัก 20-30 นาทีประมาณนี้นะครับ กะว่างๆก็มาเฮ็ดนะครับ ว่างๆก็เฮ็ด เดี๋ยวเฮาเอาเวลาที่เฮาว่างนะครับ เอาไปเฮ็ดแนวอื่นนะครับ มันก็เกิดประโยชน์นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ เอาเชือกเก่ามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับผม ดีกว่าเฮาถิ่มไปเลยนะครับ เชือกว่าวที่ใกล้สิขาดหรือว่าบ่เป็นตาแล่นนะครับ เอามาเฮ็ดนะครับ เอาไว้อ้อมไก่นะครับ ไว้อ้อมไก่ อ้อมนะครับ ประมาณนี้ เฮ็ดเปก็ได้คือกันนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าเส้นเชือกเอาเป็นเบอร์ 3.5 ขึ้นไปนะครับ 3.5 ขึ้นไปก็สิเอาเฮ็ดได้อยู่ มันจั่งบ่เจ็บหลังนะครับ เส้นน้อยหลายมันสิเจ็บนะครับ เวลาเฮานอนนะครับ อันนี้ไม้ไผ่กับไม้ไผ่อิหยังดอก มันใหญ่นะครับ ก็เอามาเฮ็ดแนวนี้นะครับ ก็ประมาณ 2 นิ้วกว่าๆนะครับ 2 นิ้วกว่าๆ ตอนนี้ก็นิ้วหนึ่งนะครับ ฮอดจะบอกบ่ฮอดนะครับ บ่ฮอดนิ้วหนึ่ง ความกว้างนะครับ แต่ความยาวก็ประมาณ 50 เซนนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ คลิปสั้นๆนะครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ที่เดิมเพิ่มเติมคือเอาเชือกเก่ามาเฮ็ดใช้ประโยชน์นะครับผม อ่ะ ก็สิประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้ใดมักอย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม หลายคนก็ขอเข้ามาอยู่ อ้ายก็ว่าสอนเฮ็ดว่าวแหน่ เฮ็ดสนูว่าวแหน่นะครับ กะเดี๋ยวนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว กำลังเคลียร์งานอยู่นะครับผม อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ